บทเรียนชีวิตโยฮันตอนที่ 35 พระกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพในการแจกจ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ 3 เลขโรมัน 2 กิ่งรักซึ่งกันและกันเพื่อสำแดงชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ในการเกิดผล เราได้กล่าวครอบคลุมถึงช่วงแรกของโยฮันบทที่ 15 ไปแล้ว ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในช่วงที่ 2 ตั้งแต่ข้อ 12 ถึงข้อ 17 ได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเรามีต่อกันและกัน ในช่วงนี้เราได้มองเห็นว่ากิ่งทั้งหลายควรจะรักซึ่งกันและกัน เพื่อจะสำแดงชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ในการเกิดผล ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ได้เปิดเผยว่าการเกิดผลมีความเกี่ยวข้องกับการที่เรารักซึ่งกันและกันเป็นอย่างยิ่ง ในท่ามกลางเราทั้งหลายจำต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องในชีวิต ซึ่งก็คือโดยชีวิตและในความรักต่อกันและกัน เราจำต้องรักษาความสัมพันธ์ของเราในความรัก และรักซึ่งกันและกันโดยชีวิตที่อยู่ภายในของเรา ชีวิตนี้ก็คือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอง การรักซึ่งกันและกันก็คือการดำเนินชีวิตคริสตจักร การดำเนินชีวิตพระกาย การดำเนินชีวิตพระกาย คือการดำเนินชีวิตของความรัก และก็เป็นการดำเนินชีวิตโดยความรักด้วย เราไม่ควรรักซึ่งกันและกันด้วยความรักของมนุษย์ แต่ควรรักซึ่งกันและกันในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ใช่กิ่งบนต้นที่แยกออกจากกันมากมาย แต่เราคือกิ่งทั้งหมดของต้นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงต้องรักษาการสามัคคีธรรมที่ดีกับกิ่งอื่นๆทั้งหมด รวมถึงการสามัคคีธรรมที่ดีกับต้นด้วยเช่นกัน นี่ก็เป็นสาเหตุที่ในบทนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกให้เรารักซึ่งกันและกัน ข้อ 12 ข้อ 17 ถ้าเราไม่รักซึ่งกันและกัน ก็เป็นเรื่องยากมากที่เราจะเกิดผล ถ้าเราไม่รักซึ่งกันและกัน นั่นก็หมายความว่าการสามัคคีธรรมระหว่างเรากับต้นองุ่นก็ถูกตัดขาดไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีหนทางที่เราจะเกิดผลได้ การที่จะเกิดผลได้นั้น เราจำต้องรักซึ่งกันและกัน ชีวิตที่อยู่ภายในเราทุกคนล้วนเป็นชีวิตเดียว ชีวิตที่อยู่ในท่านก็เหมือนกับชีวิตที่อยู่ในข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิง นี่ก็เหมือนกับการไหลเวียนของเลือดที่อยู่ในร่างกายทางกายภาพของเรา เลือดที่อยู่ในร่างกายของเราได้ไหลเวียนโดยผ่านทุกๆอวัยวะในร่างกาย ทำนองเดียวกัน ชีวิตทางภายในของกิ่งทั้งหมดก็เป็นหนึ่ง ชีวิตนี้ควรจะไหลเวียน โดยผ่านกิ่งทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง จากนั้นกิ่งทั้งหมดก็จะมีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง และถูกเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต เพื่อจะได้เกิดผลออกมา เลขอาราบิก1กิ่งทั้งหลายได้กลายเป็นหนึ่ง ถึงแม้ว่ากิ่งทั้งหลายจะมีจำนวนมาก แต่ก็ยังเป็นหนึ่ง กิ่งทั้งหลายได้เป็นหนึ่งกับต้นองุ่น และเป็นหนึ่งในกันและกัน กิ่งทั้งหมดเมื่อรวมเข้าด้วยกันกับต้นองุ่น ก็คือรูปกายจริงหนึ่ง กายอินทรีย์หนึ่ง เลขอาราบิก2กิ่งทั้งหลายเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับต้นองุ่น กิ่งทั้งหลายเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับต้นองุ่น ข้อ 13 ถึงข้อ 15 กิ่งทั้งหลายไม่ใช่เป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เป็นมิตรสหายของพระองค์ เนื่องจากกิ่งทั้งหลายล้วนเป็นเหล่าสหายขององค์พระผู้เป็นเจ้า กิ่งทั้งหลายจึงสามารถเข้าใจถึงความปรารถนาของพระบิดา ซึ่งต้องการให้พระองค์ได้รับการสำแดงออกในพระกายที่เป็นกลุ่มชน เลขอาราบิก3 กิ่งทั้งหลายได้ถูกเลือกและถูกตั้งให้ไปเกิดผลถาวร กิ่งทั้งหลายได้ถูกเลือกสรรและถูกตั้งให้ไปเกิดผลถาวร ในข้อ 16 องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้ตั้งท่านทั้งหลายไว้ เพื่อท่านจะออกไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านอยู่ถาวร เพื่อเมื่อท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะทรงประทานแก่ท่าน พระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่า กำหนด แทนคำว่าตั้ง ข้าพเจ้าชอบคำว่ากำหนด เราทุกคนล้วนได้ถูกกำหนดไว้แล้ว การถูกกำหนดก็หมายถึงการถูกตั้ง คำว่ากำหนดเป็นคำโบราณ ส่วนคำว่าตั้งเป็นคำสมัยใหม่ พี่น้องหญิงทั้งหมด รวมถึงพี่น้องหญิงทั้งหลายที่เป็นอนุชน ล้วนต้องตระหนักว่าพวกเธอได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ท่านรู้ไหมว่าพวกเราทุกคนล้วนได้ถูกกำหนดไว้แล้ว เราถูกกำหนดให้ไปเกิดผล จงอย่ากล่าวว่าท่านอ่อนเยาว์เกินไปสำหรับเรื่องนี้ ไม่ว่าท่านจะอ่อนเยาว์เพียงไร ท่านก็ได้ถูกเลือกและถูกกำหนดให้ไปเกิดผลถาวร ในบทนี้ได้มีการเอ่ยถึงการเกิดผล4รูปแบบด้วยกัน คือ เกิดผล ในวงเล็บข้อ 2 เกิดผลมาก ในวงเล็บข้อ 8 เกิดผลมากขึ้น ในวงเล็บข้อ 2 และเกิดผลถาวร ในวงเล็บข้อ 16 ผลนั้นจะคงอยู่ถาวรได้นานเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้นำชีวิตแจกปันเข้าสู่ผลนั้นมากเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ล้วนขึ้นอยู่กับว่าปริมาณของชีวิตที่เรานำไปแจกปันเข้าสู่ภายในผู้ที่เพิ่งได้รับพระคุณนั้นมีเท่าไหร่ นี่ก็เป็นสิ่งที่กำหนดว่าพวกเขาจะคงอยู่ได้นานเท่าไหร่ บ่อยครั้งที่เรานำผู้คนมายังองค์พระผู้เป็นเจ้า เราได้นำชีวิตไปแจกปันเข้าสู่ภายในพวกเขาในปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลย การที่พวกเขาจะคงอยู่เป็นระยะเวลานานๆได้นั้น ก็เป็นเรื่องยาก วงเล็บ1 โดยอาศัยการอธิษฐานในพระนามของพระบุตร กิ่งทั้งหลายได้ถูกเลือกให้เกิดผลถาวร โดยอาศัยการอธิษฐานในพระนามของพระบุตร เมื่อเราอธิษฐานเพื่อการเกิดผล เราก็ต้องอธิษฐานในพระนามของพระบุตร การขอในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เรียกร้องให้เราต้องอาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และยอมให้พระองค์และพระคำของพระองค์อาศัยอยู่ในเรา เพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งกับพระองค์อย่างแท้จริง เช่นนี้เมื่อเราทูลขอ พระองค์ก็ทรงทูลขออยู่ในการทูลขอของเรา การทูลขอเช่นนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดผล และจะได้รับคำตอบจากพระบิดาอย่างแน่นอน ถ้าเราจะอธิษฐานเช่นนี้ เราก็ต้องป่าวประกาศว่าเราเป็นหนึ่งกับพระบุตร เราไม่ควรเฝ้าวอนขอ แต่ต้องป่าวประกาศว่าเราเป็นหนึ่งกับพระองค์ สิ่งที่พระบุตรทรงเป็นและทรงมีก็ล้วนเป็นของเรา และเราก็อยู่ในพระนามของพระองค์ด้วย จงอธิษฐานเช่นนี้ วงเล็บ2 โดยการเป็นหนึ่งกับพระบุตร มีชีวิตเป็นอยู่โดยพระองค์ และยอมให้พระองค์มีชีวิตเป็นอยู่ในเขาทั้งหลาย เราไม่ควรแต่อธิษฐานในพระนามของพระบุตรเท่านั้น แต่ยังต้องเป็นหนึ่งกับพระบุตร มีชีวิตเป็นอยู่โดยพระองค์ และยอมให้พระองค์มีชีวิตเป็นอยู่ในเราทั้งหลายด้วย นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การอธิษฐานของเราก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรา เราจำต้องเป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในการดำเนินชีวิตของเรา จากนั้นเราจึงจะสามารถเป็นหนึ่งกับพระองค์ในการอธิษฐานและอธิษฐานในพระนามของพระองค์ได้ โดยการดำเนินชีวิตและการอธิษฐานเช่นนี้ เราก็จะสามารถเกิดผลและสามารถให้ผลนั้นอยู่ถาวร เลขอาราบิก 4 กิ่งทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน กิ่งทั้งหลายจำเป็นต้องรักซึ่งกันและกันในชีวิตของพระบุตร ในความรักของพระบุตรและในการมอบหมายของพระบุตร ซึ่งมีเพื่อเกิดผลถวายสง่าราศีแด่พระบิดา เราจำเป็นต้องรักซึ่งกันและกันในชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ ในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และในการมอบหมายแห่งการเกิดผลของพระองค์ ชีวิตเป็นต้นกำเนิด ความรักเป็นสภาพการ และการเกิดผลเป็นเป้าหมาย หากเราล้วนดำเนินชีวิตเป็นอยู่ตามชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นต้นกำเนิด เป็นอยู่ในสภาพการแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นอยู่เพื่อเป้าหมายแห่งการเกิดผลแล้ว เราก็จะรักซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน ต้นกำเนิดแห่งชีวิตที่ต่างกัน สภาพการที่ต่างกัน หรือเป้าหมายที่ต่างกัน จะทำให้เราแยกจากกัน และไม่สามารถรักซึ่งกันและกันได้ คริสเตียนชอบสนทนาเกี่ยวกับการรักซึ่งกันและกัน ถ้าหากเรารักซึ่งกันและกันในชีวิตมนุษย์ของตน นั่นก็จะนำมาซึ่งความตาย ถ้าเรารักซึ่งกันและกันตามอารมณ์ หรือเพื่อจุดประสงค์ของตนเอง ผลลัพธ์ก็จะอยู่ในความตายเช่นกัน เราจำต้องรักซึ่งกันและกันในชีวิตของพระคริสต์ ในความรักของพระคริสต์ และในการมอบหมายของพระคริสต์ เราต้องไม่รักซึ่งกันและกันในชีวิตธรรมชาติของตน ด้วยอารมณ์ของตน หรือเพื่อจุดประสงค์ของตนเอง เราจำต้องรักซึ่งกันและกันในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ และเพื่อจุดประสงค์ของการเกิดผลมาก เพื่อทำให้พระบิดาได้รับสง่าราศี ในวงเล็บข้อ 8 เลขโรมัน 3 ต้นองุ่นและกิ่งซึ่งได้แบ่งแยกออกมาจากโลกนั้น ถูกโลกแห่งศาสนาเกลียดชังและข่มเหง ในยอห์นบทที่ 15 แบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงที่ 1 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 11 นั้น เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างต้นองุ่นกับกิ่ง ช่วงที่ 2 ตั้งแต่ข้อ 12 ถึง 17 นั้น เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกิ่งทั้งหลาย และช่วงที่ 3 ตั้งแต่ข้อ 18 ถึง 27 นั้น เกี่ยวกับการแบ่งแยกกิ่งทั้งหลายกับโลก ในฐานะที่เป็นกิ่งนั้น เราได้แบ่งแยกออกมาจากโลกแล้ว เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับโลก เพราะว่าเราได้ติดกับต้นองุ่นนั้นแล้วอย่างสิ้นเชิง เลขอาราบิก 1 โลกในที่นี้ชี้ถึงโลกแห่งศาสนาเป็นหลัก หนังสือกิตติคุณยอห์นในตอนนี้ศัพท์คำว่าโลกชี้ถึงโลกแห่งศาสนาเป็นหลัก บทที่ 15 ข้อ 18 บทที่ 16 ข้อ 2 พูดอีกนัยหนึ่ง โลกที่อยู่ในบทที่ 15 ก็คือศาสนา โดยเฉพาะศาสนายูดาย สำหรับเหล่าสาวกขององค์พระเยซูเจ้าแล้ว โลกในเวลานั้นก็คือศาสนายูดายนั่นเอง พวกเขาได้ถูกแบ่งแยกออกมาจากศาสนายูดาย และได้กลับคืนสู่พระคริสต์ผู้เป็นต้นองุ่น เลขอาราบิก 2 ศาสนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแห่งระบบฝ่ายโลกของซาตาน เกลียดชังกิ่งทั้งหลายของกายอินทรีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพื่อสำแดงพระเจ้าตรีเอกภาพ ศาสนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแห่งระบบฝ่ายโลกของซาตานนั้น เกลียดชังกิ่งทั้งหลายของกายอินทรีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่มีเพื่อสำแดงพระเจ้าตรีเอกภาพ บทที่ 15 ข้อ 18 ผู้ที่เคร่งศาสนาจำนวนมากไม่ถือว่าศาสนานั้นเป็นเหมือนกับระบบฝ่ายโลกของซาตาน แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น ศาสนาก็เป็นแผนกหนึ่งในโลกของซาตาน เมื่อเรามาถึงบทที่ 16 เราก็จะมองเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้บอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ผู้ที่เคร่งศาสนาคิดว่าการฆ่าเหล่าผู้ติดตามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เป็นการปรนนิบัติพระเจ้าอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าผู้ที่เคร่งศาสนานั้นขึ้นชื่อว่าได้ปรนนิบัติพระเจ้า อันที่จริงแล้วพวกเขาปรนนิบัติซาตานต่างหาก ดังนั้นศาสนาที่เขาเรียกกันนั้น แท้จริงแล้วก็คือแผนกหนึ่งในระบบของซาตาน ซึ่งก็คือโลกนั่นเอง เราต้องถูกแบ่งแยกออกมาจากโลก เพราะว่าโลกนั้นต่อต้านคริสตจักร โลกซึ่งเป็นระบบฝ่ายซาตานนั้นได้ต่อต้านพระกายของพระคริสต์ โลกนั้นเกลียดชังพระกาย มันเกลียดชังกิ่งทั้งหลาย และมันก็เกลียดชังคริสตจักรด้วย คริสตจักรเป็นพระกายซึ่งก็คือกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพ แต่โลกคือระบบหนึ่งของซาตาน ระบบของซาตานมักจะต่อต้านและข่มเหงกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพอยู่เสมอ เราจำต้องรู้จักอย่างลึกซึ้งว่าคริสตจักร กิ่งทั้งหลาย พระกายก็คือกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพ พระเจ้าตรีเอกภาพทรงดำเนินชีวิตอยู่ภายในกายอินทรีย์นี้ และทรงสำแดงพระองค์เองโดยผ่านกายอินทรีย์นี้ ร่างกายของท่านก็คือกายอินทรีย์หนึ่ง ซึ่งตัวของท่านเองได้มีชีวิตเป็นอยู่ และได้รับการสำแดงโดยผ่านกายนี้ ทำนองเดียวกัน พระเจ้าตรีเอกภาพก็ทรงต้องการกายอินทรีย์อย่างคริสตจักร ซึ่งก็คือพระกายของพระคริสต์เช่นกัน พระเจ้าตรีเอกภาพได้อาศัยอยู่ในกายอินทรีย์นี้ และปรากฏออกมาโดยกายอินทรีย์นี้ แต่ซาตานซึ่งเป็นศัตรูของพระเจ้าได้จัดตั้งระบบหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็คือโลกที่พวกเรารู้จัก โลกแห่งจักรวาลนี้ก็คือองค์กรหนึ่ง ซึ่งศัตรูของพระเจ้าได้จัดตั้งขึ้นมาเป็นระบบ จุดประสงค์ที่อยู่เบื้องหลังระบบฝ่ายโลกของศัตรู ก็คือการต่อต้านคริสตจักร ซึ่งเป็นกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพ พระกายของพระคริสต์ ดังนั้นเราจึงต้องไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโลกนี้เลย เราได้ออกมาจากโลก ได้ถูกแบ่งแยกออกมา กลับคืนสู่กายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีเอกภาพแล้ว เลขอาราบิก3 กิ่งที่ถูกเลือกไม่ได้เป็นของโลก ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับระบบฝ่ายซาตานของศาสนา ในฐานะกิ่งที่ถูกเลือกออกมาจากโลก เราไม่ควรมีอะไรเกี่ยวข้องกับระบบฝ่ายซาตานของศาสนา ในวงเล็บข้อ 19 อย่างไรก็ตาม ในท่ามกลางคริสเตียนเกือบทั้งหมด ก็ยังคงมีการปะปนอยู่ โดยพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องออกห่างจากระบบของทุกศาสนา และยืนอยู่ด้วยกันกับคริสตจักรอย่างบริสุทธิ์ โดยไม่มีการปะปนใดๆทั้งสิ้น ระบบของทุกศาสนาล้วนริเริ่มมาจากซาตาน เพื่อมาขัดขวางและทำลายการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง เนื่องจากคริสตจักรกลายเป็นกายอินทรีย์ที่มีเพื่อการสำแดงของพระเจ้าตรีเอกภาพ ดังนั้นเราจึงต้องถูกแบ่งแยกออกมาจากศาสนาทุกศาสนา เลขอาราบิก 4 โลกแห่งศาสนาเคยข่มเหงต้นองุ่น และบัดนี้กำลังข่มเหงกิ่งทั้งหลายอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ถ้าหากพวกเขายินดีที่จะติดตามพระองค์ในหนทางแห่งชีวิตแล้ว พวกเขาก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะถูกข่มเหง บทที่ 15 ข้อ 20 ถึงข้อ 25 ถ้าพวกเรายินดีที่จะประสบการณ์กับพระเจ้าตรีเอกภาพผู้เป็นชีวิตของเรา ถูกผสมกลมกลืนกับพระเจ้าตรีเอกภาพ และเป็นที่อาศัยในกันและกันกับพระเจ้าตรีเอกภาพแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวรับการทนทุกข์จากการข่มเหงของศาสนา การที่เหล่าสาวกถูกข่มเหงนั้นไม่ได้เป็นมาจากสิ่งที่เขาเรียกกันว่าฝ่ายโลก แต่มาจากศาสนาที่ได้ทำการนมัสการพระเจ้า และดูคล้ายกับว่าจะรักพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ผู้ที่เคร่งศาสนาจะข่มเหง และกระทั่งฆ่าพวกเขา เพราะเหตุพระองค์ เราได้มองเห็นแล้วว่าเหล่าสาวกซึ่งเป็นกิ่งทั้งหลายของต้นองุ่นนั้น ก็คือพระกายของพระคริสต์ กายอินทรีย์ที่มีเพื่อชีวิตและการสำแดงของพระเจ้าตรีเอกภาพ ส่วนโลกซึ่งเป็นระบบฝ่ายโลกก็คือระบบที่ซาตานได้จัดตั้งขึ้นมา ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ระบบฝ่ายศาสนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบซาตาน ก็คือโลกที่ได้เกลียดชังเหล่าสาวกนั่นเอง โลกแห่งศาสนาได้ข่มเหงผู้คนที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิต เพราะว่าพวกเขาซึ่งเป็นกิ่งทั้งหลายของต้นองุ่นแท้นั้น ได้เป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เคลื่อนไหวและกระทำสิ่งต่างๆ ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เนื่องจากผู้ที่เคร่งศาสนานั้นไม่รู้จักพระบิดาผู้เป็นต้นกำเนิดขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจึงได้เกลียดชังเหล่าผู้ติดตามที่แท้จริงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เนื่องจากผู้ที่เคร่งศาสนาเกลียดชังพระบิดาที่อยู่ในพระบุตร บทที่ 15 ข้อ 23 พวกเขาจึงเกลียดชังเหล่าผู้ติดตามของพระบุตรด้วย การเกลียดชังและการข่มเหงนี้ก็คือความบาปของพวกเขาในสายพระเนตรของพระเจ้า บทที่ 15 ข้อ 22 ข้อ 24 ซึ่งทั้งหมดนี้เราจึงเห็นได้ว่าศาสนานั้นชั่วร้ายเพียงไร แม้แต่ศาสนาที่ได้จัดตั้งขึ้นมาตามพระคำอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน ในที่นี่เราจึงได้มองเห็นถึงเล่ห์เหลี่ยมของศัตรูที่อยู่ในศาสนา เลขอาราบิก 5 การเป็นพยานขององค์ผู้ช่วย วงเล็บ 1 ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ ข้อ 26 กล่าวว่า แต่เราจะใช้องค์ผู้ช่วยจากพระบิดามาหาท่านทั้งหลาย คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ที่มาจากพระบิดา เมื่อพระองค์มาแล้ว พระองค์นั้นจะเป็นพยานถึงเรา ศาสนาได้ข่มเหง แต่พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้นั้นทรงเป็นพยาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นความเที่ยงแท้ของทุกสิ่ง และเราก็กลายเป็นพยานบุคคลของพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ วงเล็บ 2 ถูกใช้ไปโดยพระบุตร ในข้อนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า พระองค์จะใช้พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้มาหาเหล่าสาวก แต่ในบทที่ 14 ข้อ 26 นั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า พระบิดาจะใช้องค์ผู้ช่วย ซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์มาในนามของพระบุตร ยอห์นพูดถึงเรื่องเดียวกันด้วยวิธีที่แตกต่างกันสองวิธี ก่อนอื่นในบทที่ 14 ข้อ 26 นั้น เขาได้กล่าวว่าพระบิดาจะทรงใช้พระวิญญาณนั้นไป แต่ตอนนี้ในบทที่ 15 ข้อ 26 เขากล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะทรงใช้พระวิญญาณนั้นไป ถ้าเช่นนั้น ใครกันแน่เป็นผู้ที่ใช้พระวิญญาณไป พระบิดาหรือพระบุตร เราจำต้องกล่าวว่าทั้งพระบิดาและพระบุตรเป็นผู้ใช้พระวิญญาณนั้นไป พระบิดาและพระบุตรทรงเป็นหนึ่ง การใช้ไปของพระบิดา คือการใช้ไปของพระบุตร และการใช้ไปของพระบุตรก็คือการใช้ไปของพระบิดา ทั้งสองล้วนเป็นหนึ่ง ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ที่ใช้พระวิญญาณนั้นไป พระวิญญาณนั้นก็ย่อมถูกใช้ไปร่วมกับพระบิดา และในนามของพระบุตรอยู่เสมอ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มองเห็นถึงพระเจ้าตรีเอกภาพ เมื่อพระวิญญาณนั้นเสด็จมา พระองค์ก็เสด็จมาด้วยกันกับพระบิดาในพระนามของพระบุตร ดังนั้นทั้งสามพระภาคของพระเจ้าตรีเอกภาพก็ล้วนอยู่ที่นี่ วงเล็บ3ไม่เพียงมาจากพระบิดาเท่านั้น แต่ทรงมาร่วมกับพระบิดาด้วย ในข้อ 26 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า พระองค์จะใช้องค์ผู้ช่วยจากพระบิดา ตามที่เราได้ชี้ให้เห็นไปแล้วในตอนที่ 32 ว่าบุพบทในภาษากรีกคำว่าจากในข้อนี้เป็นพารา นัยยะของบุพบทในภาษากรีกในที่นี้คือ มาจาก ร่วมกับ พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ซึ่งถูกพระบุตรใช้มาจากพระบิดา ไม่เพียงมาจากพระบิดาเท่านั้น แต่ได้มาร่วมกับพระบิดาด้วย องค์ผู้ช่วยทรงมาจากพระบิดาและร่วมกับพระบิดา พระบิดาทรงเป็นต้นกำเนิด ขณะที่พระวิญญาณนั้นมาจากต้นกำเนิด พระองค์ไม่ได้แยกจากต้นกำเนิด แต่ต้นกำเนิดก็มาด้วยกันกับพระองค์เช่นกัน พระวิญญาณซึ่งถูกพระบุตรใช้มาและมาร่วมกับพระบิดานี้ทรงเป็นพยานถึงพระบุตร ฉะนั้นการเป็นพยานถึงพระบุตรของพระวิญญาณนั้น ก็คือเรื่องราวของพระเจ้าตรีเอกภาพนั่นเอง วงเล็บ 4 เป็นพยาน วิญญาณแห่งความเที่ยงแท้นี้ได้เป็นพยานถึงพระบุตรผู้เป็นต้นองุ่น พระองค์ทรงเป็นพยานอยู่ต่อหน้าศาสนาที่ข่มเหง ยิ่งกว่านั้น พระวิญญาณนั้นก็ได้เป็นพยานต่อกิ่งทั้งหลาย และเป็นพยานต่อโลกโดยผ่านกิ่งทั้งหลาย ศาสนาอาจจะทำการข่มเหง แต่พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ทรงเป็นพยานว่าพระบุตรก็คือต้นองุ่น โดยเหล่าผู้เชื่อซึ่งเป็นกิ่งทั้งหลาย พยานนี้ก็จะถูกแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งแผ่นดินโลก ทุกวันนี้พยานนี้ก็ยังคงมุ่งหน้าต่อไป เลขอาราบิก 6 ทรงทำนายถึงการข่มเหงของศาสนา ในบทที่ 16 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นั้น ได้ทำนายไว้แล้วว่าศาสนาจะข่มเหงต้นองุ่นและกิ่งทั้งหลาย ประการแรกศาสนาจะขับไล่กิ่งทั้งหลายของกายอินทรีย์ ในวงเล็บต้นองุ่นออกไปจากองค์กร ในวงเล็บธรรมศาลา ในข้อ 2 ในข้อ 2 นั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า แต่เวลานั้นจะมาถึง คือเมื่อทุกคนที่ประหารชีวิตของท่าน จะคิดว่าเขาทำการนั้นเป็นการปรนนิบัติพระเจ้า ศาสนาคิดว่าการฆ่ากิ่งทั้งหลายของกายอินทรีย์ของพระเจ้านั้น เป็นการปรนนิบัติพระเจ้า ตามที่เราได้มองเห็นไปแล้วว่า ในกิตติคุณเล่มนี้ ได้เปิดเผยว่าศาสนาเป็นศัตรูของชีวิต ในหนังสือกิตติคุณ ศาสนายูดายได้ต่อต้านและข่มเหงพระเยซู ในหนังสือกิจการ ศาสนายูดายก็ยังคงต่อต้านและข่มเหงพวกอัครทูตและเหล่าสาวกต่อไปอีก วงเล็บเปิด กิจการบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 บทที่ 5 ข้อ 17 ถึงข้อ 18 ข้อ 40 บทที่ 6 ข้อ 11 ถึงข้อ 14 บทที่ 7 57 ถึงข้อ 59 บทที่ 26 ข้อ 9 ถึงข้อ 12 คาลาเตียบทที่ 1 ข้อ 13 วงเล็บปิด ในประวัติศาสตร์ต่อจากนั้น นิกายโรมันคาทอลิกก็ได้ข่มเหงผู้ที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าองค์กรใดของศาสนาก็ล้วนได้ข่มเหงผู้ที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตทั้งนั้น ศาสนาทั้งหมดนี้ล้วนคิดว่าการข่มเหงเช่นนี้ก็คือการปรนนิบัติพระเจ้า ก่อนอื่นศาสนาได้ทำการข่มเหง จากนั้นก็ฆ่า ศาสนาไม่รู้จักทั้งพระบิดาผู้เป็นต้นกำเนิด และไม่รู้จักพระบุตรผู้เป็นการสำแดงออกเช่นกัน ในวงเล็บข้อ 3 ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เขาทั้งหลายกระทำดังนี้ ก็เพราะพวกเขาไม่ได้รู้จักพระบิดา และไม่ได้รู้จักเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ไว้ล่วงหน้า เพื่อพวกเขาจะไม่ถูกทำให้ขุ่นเคือง และสะดุดล้ม และเพื่อพวกเขาจะได้ไม่งุนงงเมื่อการข่มเหงมาถึง ในช่วงเวลาของการข่มเหงนั้น เหล่าสาวกก็อาจพูดกับตัวเองอย่างง่ายดายว่า ผู้ที่เคร่งศาสนาเหล่านี้นมัสการพระเจ้า แต่เนื่องจากเราได้ต้อนรับพระเจ้ามาเป็นชีวิตและที่อาศัยของเรา และทำให้ตัวเราเองเป็นที่อาศัยของพระเจ้า ผู้ที่เคร่งศาสนาเหล่านี้จึงได้เฝ้าที่จะเข่นฆ่าเรา พวกเขาไม่เพียงแต่ขับไล่เราออกจากธรรมศาลาเท่านั้น แต่พวกเขายังจะฆ่าพวกเราอีกด้วย บางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำนายถึงการข่มเหงที่จะมานั้นเอาไว้แล้ว เพื่อเหล่าสาวกจะไม่คิดไปว่าพวกเขาเป็นฝ่ายผิด ถ้าหากการข่มเหงนี้เกิดขึ้นกับท่าน ก็จงอย่าได้คิดว่าท่านเป็นฝ่ายผิด ในทางกลับกัน การข่มเหงนั้นก็ได้พิสูจน์ว่าท่านเป็นฝ่ายถูก ถ้าหากผู้ที่เคร่งศาสนาไม่ได้ข่มเหงท่านแล้ว เช่นนั้นท่านก็อาจเป็นฝ่ายผิด ถ้าหากนิกายโรมันคาทอลิกและคณะองค์การทั้งหลายไม่ได้ข่มเหงท่านแล้ว เช่นนั้นท่านก็จำต้องรู้ไว้ว่าท่านเป็นฝ่ายผิดแล้ว แต่ถ้าหากท่านได้ต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นชีวิตของท่าน ประสบการณ์พระองค์ในฐานะที่อาศัยของท่าน และทำให้ตัวท่านเองเป็นที่พักของพระองค์แล้ว ท่านก็ต้องเตรียมตัวไว้เลยที่จะพบกับการข่มเหงที่มาจากโลกแห่งศาสนา โลกซึ่งเป็นระบบที่ซาตานจัดตั้งขึ้นได้ข่มเหงพระกายของพระคริสต์ใน3ด้านด้วยกัน คือด้านของศาสนายูดาย ด้านของจักรวรรดิโรมัน และด้านของปรัชญากรีก โลกได้ทำการข่มเหงคริสตจักรอยู่ใน3ด้านนี้ ในหนังสือกิตติคุณโยฮันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสถึงโลกเอาไว้หลายครั้ง ซึ่งพระองค์ทรงหมายถึงโลกแห่งศาสนาเป็นพิเศษ ถ้าหากเราสัตย์ซื่อในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ในหนทางแห่งชีวิตและในวิญญาณ ยึดพระเจ้าตรีเอกภาพเป็นที่อาศัยของเรา และทำให้เราเองเป็นที่พักอาศัยสำหรับพระเจ้าตรีเอกภาพแล้ว โลกแห่งศาสนาก็จะข่มเหงเรา